ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເນາະຈະພາມາເບິ່ງການເຮັດກ້ອຍແຍ້ແບບບ້ານໆ ກ່ອນອື່ນເນາະໄດ້ແຍ້ມາເຮົາກໍຕ້ອງຂູດເອົາເກັດຫຼືວ່າລອກໜັງມັນອອກກ່ອນ ເພື່ອທີ່ວ່າມັນຈະບໍ່ຂິວໃນເວລາເຮົາໄປປຸງແຕ່ງອາຫານເນາະ. ນີ້ຂູດເກັດອອກ ຂູດໃຫ້ເບິດ ຂູດຈົນບໍ່ເຫຼືອພຸ້ນແຫຼະ ໃຫ້ມັນໄດ້ແບບນີ້ເນາະ. ນີ້ ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍເອົາມາລ້າງນ້ຳ ລ້າງນ້ຳແລ້ວກໍເອົາມາຜ່າທ້ອງ ເພື່ອທີ່ຈະເອົາເຄື່ອງໃນມັນອອກເນາະ ແລ້ວຈົນໃຫ້ໄດ້ແບບແບບນີ້ເນາະ. ນີ້ ແລ້ວກໍນຳມາຟັກໃຫ້ມຸ່ນໃຫ້ເປັນຕອນນ້ອຍໆ ເພື່ອທີ່ເຮົາຈະເອົາໄປກ້ອຍໄປຄົນໃສ່ກັນໃຫ້ມັນເຂົ້າກັບເຄື່ອງປຸງເນາະ.
คือมึงเลยน้องเอ้ย
ເອົາມາຖ້າເບິ່ງນຳກັນ ວ່າໜ້າຕາຂອງເມນູກ້ອຍແຍ້ມັนຊິອອກມາເປັນແນວໃດເນາະ. ກຳລັງເຮັດຫຍັງ?
ຂົ້ວ
ຂົ້ວເນາະ ຂົ້ວເຂົ້າ ເພື່ອທີ່ວ່າເອົາມາຕຳ
ຂົ້ວເຂົ້າ ເປັນເຂົ້າຂົ້ວ ແຕ່ວ່າເຂົ້າໃໝ່ເນາະ.
ເປັນອ່າວັດຖຸດິບປະກອບອາຫານເຮົາມື້ນີ້
ຂາດນີ້ບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ຕຳເຂົ້າທີ່ຂົ້ວແລ້ວກິນ ຕຳເຂົ້າຂົ້ວເນາະ ເພື່ອຊິໄປເອົາໃສ່ໃນອັນກ້ອຍແຍ້ເນາະ. ນີ້ບ້າຫົວໂລ້ນນີ້ນະ <laughs> ບ້າສວຍເນາະ ສວຍໆ ຫອມຫອມ ເດັดหอม เด็ดหอมอ่ะ เด็ดหอม เด็ดหอมนี่ต้องต้องเด็ดใบแก่หรือใบอ่อน เอาไปแล้วเป็นกับอันนั้นนะ ผู้ใหญ่ก็เด็ดแก่ เด็กน้อยก็เด็ดอ่อนนะ ส่วนหลายมักมักเด็ดแต่ใบอ่อนเห็นบ่ ใบอ่อนก็แซ่บ
ແລະສ່ວນປະກອບອີກຢ່າງໜຶ່ງທີ່ສຳຄັນກໍຄືເນາະ ໝາກປີ ເຮົາຈະຊອຍເປັນຕອນນ້ອຍໆແລ້ວກໍແຊ່ນ້ຳໄວ້ເນາະ ເພື່ອໃຫ້ຢາງມັນອອກ ບໍ່ໃຫ້ຂົມຫຼາຍ ບໍ່ໃຫ້ຝາດຫຼາຍນະ.
ນີ້ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຟັກແລ້ວລະເຮັດຫຍັງ ຕ້ອງຖາມເຊຟເນາະ.
ເຮົາເອົາມາເອາະຫຼືວ່າຂົ້ວເອົາ ເພາະວ່າຢ່າງຕອນນີ້ມັນບໍ່ມີນ້ຳມັນ ເຮົາກໍເລີຍເອາະເອົາ ເອາະໃຫ້ນ້ຳແຫ້ງ
ເຮົາຕ້ອງໃສ່ນ້ຳໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພື່ອວ່າໃຫ້
ໆສຸກເຕັມທີ່
ໃຫ້ມັນສຸກ.
ແນ່ເບິ່ງໜ້າຕາເນາະ ຫຼັງຈາກຄົນຊ້າຍຄົນຂວາ ພິກຊ້າຍພິກຂວາມາໄລຍະໜຶ່ງແລ້ວເນາະ ມັນກໍເລີ່ມຈະນ້ຳແຫ້ງແລ້ວກໍເລີ່ມເປັນສີຄ້າຍໆມັນມັນສຸກແລ້ວເນາະ ໃກ້ຈະສຸກແລ້ວ ແມ່ນບໍ່
ເຊຟສຸກແລ້ວບໍ່ນີ້?
ສຸກແລ້ວ ແຕ່ໃຫ້ນ້ຳແຫ້ງລົງກ່ອນອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ
ຈ້າ
ມັນຈັ່ງບໍ່ມີກິ່ນຄາວ.
ໂອ້
ຕອນນີ້ກໍໃກ້ຈະສຸກແລ້ວເນາະ.
ມີແຕ່ຄາວດຽວ.
ຈັກແມ່ນຂົ້ວຂົ້ວແຍ້ບໍ່ນີ້ ຫຼືວ່າເອາະແຍ້ ມີຫອມມີຫຍັງຄົບເລີຍ.
ຂົ້ວແຍ້
ມັນເປັນເທັກນິກຂອງເຊຟເນາະ.
นี่หลังจากน้ำแห้งแล้วเนาะ พอเหมาะพอที่แล้วก็พักไว้ให้เย็น แม่นบ่เชฟ
ปะไว้ให้มันเย็นจักหน่อยหนึ่ง เพื่อเวลาใส่หอมมันจึงบ่ยุบ
เพื่อ นี่อันนี้สาระได้อันนี้นะ
ไม่หอมยุบ คันหอมยุบแล้วมันมุน มันสิบ่กล้ากิน
มันจะบ่แซ่บเนาะ คันใส่หอมมันต้อง
ใส่หอมฟูๆ
นี่ ไฟไฟจัดเกียมเนาะ ข้าวคั่วสุดยอดเลย ซอยหอม ลองหวนเบิ่งดูคำว่าซอยหอมหวนหวนขึ้นสิว่าจังได ใส่หอมมา สมเบิ่งเนาะ เต็มมาเลย ซอยแล้วก็ใส่ถ้วยไว้ มักซอยนะ มักซอยเอ้าซอยหอมมันต้องซอย มักเผ็ดสีแดงสีเขียวใส่เบิดเลยเนาะ ไปล้างก่อน เอามักซอยคือว่ามักล้างอะไรกันเลย
โอ้ต้องทำความสะอาดก่อน
โอ้ มีอันเกือบคู่ใจของเซฟเลยนะเห็นไหมโอ้งามงามขนาดประมูลขายเด้อกูละสองแสนกีบมือสอง
มือหนึ่งจ้ะ
โอ้เซฟเอาบ่ยอมเซฟเอาบ่ยอมมือสองยังว่ามือหนึ่งอยู่
ใส่ผู้เดียวเนาะมือหนึ่งหรอบ่เนื้อกับที่ทำงานมานะก็คู่ใจที่มาได้
ติ๊กต็อกส่งมาให้กูเป็น
หลังจากเราเตรียมวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงหยังแล้วแล้วเนาะแล้วก็เอามาคนใส่กัน
นั่นเนี่ยเอาบักเผ็ดก่อน
นี่ใส่มะเขือลงไป
เสียบหูดาก
<laughs> แล้วก็
เดี๋ยว
ไหน
คนก่อน
ไปใส่
ต้องคนให้มันทั่วๆเนาะ
แต่ว่าเมนูนี้เด็ดเหลือเกิน
บีบบักนาวลงก่อนแล้วเชฟลืมถ่าย
ก่อนหน้านี้เนาะเชฟเชฟเพชรมันบีบมะนาวลงก่อนแล้วเนาะบ่ทันไทยข้ามขั้นตอนมาตอนคนมันแล้วเนาะนี่เนาะ
คนหน่อยหนึ่ง
จากนั้นใส่ใส่น้ำเชฟ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วหรือว่าข้าวคั่วเนาะเพื่อให้มีกลิ่นหอมหอมแล้วก็รสชาติแซ่บ
เอา สองบวกครึ่ง
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยก็ใส่หน่อยก็บ่หอมใส่หลายก็ยะ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยบ่แซ่บแล้วก็มาคนๆให้มันเข้ากันใช้มือบ่แซ่บ
บ่บ่แซ่บใส่มือ
เอ้ามันจึงเข้ามันจึงเข้ากัน
จาน
หลังจากนั้น ใส่หอมที่ซอยไว้ลงไป แล้วก็หอมอย่างนี้หอมลาบ
หอมเปรย์กับหอมลาบ
หอมเปรย์ อ๋อ อยากรู้ต้องถามเชฟเนาะ รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับหอมนะ
เอาใส่ใส่หลายบ่ได้ มันสิเบิด
ใส่หลายมันสิล้นหม้อเนาะ คนก่อน โอ้ หน้าตาใกล้ใกล้ๆจะแล้วแล้วเนาะ
โอ้โหตัวแย่บ่เห็นเลยหอมหลาย
ก้อยแย้แนวใดบ่เห็นซีนแย้นี่
หอม โอ้มันหลายแล้วก็
อืมไม่รู้ใช่รสมันมันหอม
มันหอมมันโอ้ยังหอมนี่
เอ้า มันเป็นเทคนิคของเชฟเนาะ บ่ได้ลืมบ่ได้ลืม
ใส่น้ำเยอะ
ต้องใส่หอม
ใส่บ่ได้วะ
หอมเปรย์นี่ตามหลังเนาะ
เป็นเทคนิคใส่อีกเนาะหอมเนาะตอนนี้แยกออกเลย <laughs> แยกออกเลยว่าแม่นก้อยแย้หรือว่าส่วนส่วนผัก
เมื่อแล้วมาตอนสวย
แล้วก็คนคนคนให้เข้ากันเนาะ เอาว่าแท้เลยบ่บ่ใช้มือว่ะ
บ่
มันน่าจะเข้ากันกันนี่เลย
บ่ใช้มือบ่แซ่บนะ
ใส่มือกับเค็มหน่อยนึงแซ่บหรือถ้าใส่น้ำปลาหรอ
ของเยอะ
เป็นเมนูแบบบ้านๆเนาะเฮ็ดกินเองเลย
เอาซิม
สามารถเฮ็ดกินเองได้ เบิ่งเบิ่งเนาะเบิ่งเชฟชิมโอ้เป็นจั่งใดเชฟ
เจ้า ใส่น้ำกินด้วยน้ำก้อนมึงเนี่ยเจ้า
อื้อ
อืม
เฮ็ดหน้าตาคือบ่แซ่บนี่ <laughs> ปรึกษากับอ่าเชฟสวยอยู่เนาะ
เก็บน้ำแล้ว
โอ้อันนี้บ่วงที่สองละ มันจางหรือมันเกินหรือยังใส่มะนาวอีกเนาะมันต้องส้มๆสไตล์ก้อย แบบบ้านๆต้องส้มๆหน่อยหนึ่งเนาะ
เกลือสิไหม
อืม
เกลือสิอีก
เนี่ยมัน
น้ำมันละลายไหม
ตามสบายเชียว
เอามาชิมชิมชิมเบิ่ง
ช่วยแง่เลย
เป็นอะไรเสี่ยวรสชาติปานกินหอมมาติ
แล้ว
เอาบ่าวสวยคำบักใหญ่คำบักใหญ่คำนี้เนาะ
ต้องลองทานผู้ชมเลย
อืม
กำลังคุยขึ้นมา
คำ
โอ้
ได้หรือเปล่า
คำน้อยมันบ่แซ่บป่ะสัน
คัน คันนั่งใกล้ผู้สาวบ่กล้ากินคำใหญ่ปานนี้นะโอ้
เกลือใส่
แซ่บเป็นบ่ยกปูนให้แซ่บ
เกลือดิ
นี่เนาะหน้าตาหลังจากเฮ็ดแล้วละ
ตอนนี้ก็มันกิน
ประมาณนี้เนาะแกงเนาะ
ระเบิด
เอาคำใหญ่ๆเจ้า
มักระเบิดมักระเบิด
คำใหญ่ๆ
อ
อื้อหื
ื
อเฮ็ดตกแด่บ่ได้
ม อืม
แซ่บหลายเนาะเมนูนี้ ถ้าไผมักก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะ